แมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์รอบนี้เป็นโอกาสที่เหมาะที่สุดนะครับ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงเอติฮัดสเตเดียม ผมเริ่มต้นคลิปแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าตอนนี้แมนยูแม่งเจ๋งกว่าแมนยูแม่งเหนือกว่า แล้วแมนยูมีโอกาสชนะมากกว่า ไม่ใช่ครับคำถามคืออ้าวแล้วทำไมถึงบอกว่าเป็นโอกาสเหมาะที่จะชนะแมนซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงให้ฟังนะ ก่อนอื่นใครมาดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ กดไลค์คอมเมนต์กดแชร์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะ โดยเฉพาะช่องแดงและแฟนเพจนะครับ ช่องแดงนี่ย้ำเลยนะครับ ผมไลฟ์ทางช่องแดงทุกวันสามทุ่ม เพราะฉะนั้นผมจะไม่ไลฟ์ทาง TikTok แล้วนะครับ ไม่ต้องถามหาผมทาง TikTok นะ ใครจะดูผมไลฟ์ใครอยากคุยในไลฟ์ไปช่องแดงสามทุ่มทุกวันนะครับ วันนี้ก็สามทุ่มนะ โอเค เข้าเรื่องครับ ทำไมผมถึงบอกว่า เฮ้ย ถ้าเราอยากจะชนะแมนซิตี้อ่ะรอบนี้เหมาะสมที่สุดละ โดยเฉพาะการไปชนะถึงเอติฮัดสเตเดียมนะครับ แมนยูไนเต็ดไม่ชนะมานานมากครับ ในรอบหลายปีที่ผ่านมาเอาง่ายๆว่าในยุคของเอริกเทนฮาร์ดเนี่ย เราชนะซิตี้ไม่ได้เลยนะครับ ทั้งไปไอ้ใน บ้านของซิตี้เราชนะพวกเขาไม่ได้เลยนะครับฤดูกาลแรกเนี่ยโดนไป หกสาม ฤดูกาลที่แล้ว สามหนึ่ง นะครับ คือฤดูกาลที่แล้วโดนไปกลับด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็มาชนะเขาได้ในเอฟเอคัพเนาะในบ้านเอติฮัดสเตเดียมนี่คือยุคเอริกเทนฮาร์ดไม่ต้องพูดถึงครับ นอกจาก ไม่ชนะเนี่ยสู้ไม่ได้ด้วยนะครับ ถ้าจะสู้ได้ก็ต้องย้อนไปในยุคของโอเลกุนนาโซชา ยุคนั้นอ่ะชนะ และไม่ใช่แค่นัดเดียวด้วยนะที่บุกไปชนะ คือโอเลกุนนาโซชาใช้วิธีแบบตั้งรับให้แน่น แล้วใช้บางปีก็ใช้พวกแดเนียลเจมใช่ไหมครับแดเนียลเจมอันโทนีมาซิยาลแรชฟอร์ดบางปีก็ใช้เนี่ย อันโทนีมาซิยาลเนี่ยคือคนที่โดดเด่นที่สุดในแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ไอคนนี้มันจะชอบเล่นดีชอบยิงซิตี้มากๆนะครับอันโทนีมาซิยาลในยุคของโอเลกุนนาโซชาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือนอกบ้านนะมันมันชอบยิงนะครับนั่นแหละตั้งแต่ยุคโอเลกุนนาโซชาเนี่ยเราชนะซิตี้ในเอติฮัดสเตเดียมไม่ได้เลยนะครับ อีกอย่างต้องยอมรับความเป็นจริงข้อหนึ่งคือว่า มันอยู่ในจุดที่ซิตี้เขาเป็นแชมป์เนี่ยสองสามสี่เนี่ย ซ้อนเลยอะแล้วเขาแข็งแกร่งมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ฤดูกาลนี้มันต่างออกไปครับคือผมก็อย่างที่บอกนะผมไม่ได้รู้สึกว่าแมนยูแม่งเหนือกว่าเพราะแมนยูเองก็กระท่องกระแท่นนะครับก่อนหน้านี้ในพรีเมียร์ลีกก็แพ้อาร์เซนอลมา สองศูนย์ นะครับแบบสู้ไม่ได้ในครึ่งหลัง นัดก่อนหน้านี้ก็แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์แบบคาบ้านกว่าจะชนะวิตอเรียพอลเซนได้ในยูโรปาลีกก็เลือดตาแทบกระเด็นนะครับ แต่ครับแต่วันนี้ซิตี้แม่งอยู่ในจุดที่แย่กว่าเราเยอะนะครับเซนเตอร์เขาแทบไม่เหลือนะครับลำพังมีเซนเตอร์เหลือเนี่ยกลางพอไม่มีโรดี้เนี่ย แม่งยวบนะครับข้อดีข้อเดียวที่ทำให้แมนยูไนเต็ดมีโอกาสชนะน้อยลงวันนี้นะ ไม่ใช่ข้อเดียวสิอีกหนึ่งข้อสิคือการที่ได้โควาซิชกลับมาคือผมรู้สึกว่าทำไมโควาซิชต้องกลับมาวันนี้วะถ้าวันนี้ไม่มีโควาซิชนะถ้าไม่มีตัวสกรีนเลยเนี่ยผมเชื่อว่า แมนยูไนเต็ดมีโอกาสชนะมากขึ้นด้วยครับแต่พอมีโควาซิชกลับมาแมนยูจะเหนื่อยขึ้นแต่ผมก็เชื่อว่าต่อให้มีโควาซิชมาเนี่ยโควาซิชไม่ใช่คนที่จะสกรีนบอลเก่งขนาดนั้นด้วยเกมรับของซิตี้ตอนนี้ที่ยวบมากและทั้งตัวเจ็บทั้งความมั่นใจเอาง่ายๆประตูเนี่ย ผมเป็นเป๊ปกวาร์ดิโอล่าผมลำบากใจเลยนะผมจะใช้ใคร นะครับเอเดซอนออเตกาใครลงแม่งก็โดนหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้แมนยูไนเต็ดผมเชื่อว่า จะยิงได้ หนึ่งถึงสอง ประตูอะ แมนยูนะครับและแมนยูไนเต็ดเองอะวันนี้ สิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยเดี๋ยวผมไปมาเจาะอีกทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปลงในช่องสำรองให้นะครับคือคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปไงผมแค่มาบอกว่าเนี่ยโอกาสเหมาะมากครับที่แมนยูไนเต็ดจะชนะซิตี้ได้ถึงเอติฮัดสเตเดียมสักทีนะครับหลายปีแล้วที่เราชนะเขาไม่ได้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าเราชนะแน่ๆนะแต่ผมบอกว่าโอกาสชนะมาถึงแล้วครับถ้าเราไม่ชนะวันนี้ในวันที่เขาสภาพทีมไม่ดีฟอร์มไม่ดี ก็ไม่รู้จะชนะเขาได้เมื่อไหร่นะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวไปดู ไลฟ์ของผมคืนนี้สามทุ่มที่ช่องแดงนะครับภามอยากคุย